ฉันก็ไปดูรูปเก่าที่เราทำอย่างนี้กันอะตอนว่ายน้ำอะ
รักทุกคนค่ะ ฉันรักทุกคน ฉันรักทุกคน
บอกว่าอย่าขาดยานาน ให้ไป consult วันนั้นก็ไม่ไป
พี่ ถือสานะช่วงนี้ก็
แล้วก็ชอบโฟกัสที่หน้าหลับตาตลอดเลยนะฉัน
อะไรนะป้ายเหรอ
คริสต์มาสคริสต์มาส
อ๋อ วิไอ้มุกเจอไอ้มุกด้วยตัวแรก
ว้าฮ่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 า
เฮ้ย ไหมพรมคริสต์มาสมันจะน่ารักน่ารักหน่อยนะลูกค้า
อืม
เฮ้ย
มันก็จะฟุ้งฟิ้ง
พี่มันก็จะน่ารักน่ารักหน่อยอ่ะ ดูดิ
ได้แล้วหนึ่งโต
น่ารักไหม อุ้ยไม่
ไม่หล่นแล้ว
ไม่หล่นไม่หล่น อ้าวแพทเขาเรียก
พี่เมฆพี่เมฆบางทีไม่ต้องรีบนี่ก็ได้นะ
เขาเรียกแพท
รู้ดีจริง บางทีอย่างนี้ไม่ต้องบอกเลยนะ
เออเรื่องอย่างเงี้ยไม่ต้องบอก มานะพี่รีวิวไปรอบที่แล้วลูกค้ายังแคปลูกรีวิวมาถามกันตลอดเลย
อุ้ยนกเพนกวินนกเพนกวิน
เพราะว่ารีวิวส่วนมากจะขายหมดแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนะ
น้องแมวค่ะพี่น้องแมว
ยังไม่ได้ใส่เลย
เออยังไม่ได้ใส่เนี่ยสติกเกอร์แบบอยู่
อืมตัวนี้แพง
พรุ่งนี้น้ำมันเบนซินปรับลดหรือปรับขึ้นวะพี่มาเร็วๆสว
เธอตอนนี้มันสามสิบห้าบาทแล้ว
ย
อุ้ยตัวเนี้ยมุกต้องแพงแน่ๆเลย
มันจะมีทุกสีในกระสอบเต้นนี่จิงกาเบล
อุ้ย
เต้นชนกูล้นนะ
เขาจะยังไง พี่เนี่ย โอ้ยสูงเกินกล้องน่ารักไหม
อืม
เป็นเดรส
น่ารักไม่ไหวใครรับรีวิวส่งฟรีจ้า
ตัวนี้น่ารักเต่าทอง
ห้าลูกสิบลูกทักมา
แดงไหมล่ะพี่
อุ้ยเธอตัวนี้เต่าทองน่ารักมากเลยอ่ะ พี่สีดำแต่คือแบบ
อุ้ยไอหมู
มา
หมูใส่นี้ให้ลูกค้าดูหน่อยดิ
ดูสีน่ารักไหม
ถ้าเธอใส่เป็นซันตี้เลยอะ
โอ้ สีแดงก็คือ
เร็ว
เออน่ารัก
แดงจริงจัง
ๆโอ้
เธอเธอ
มากนะ
ใส่ให้ลูกค้า
ใส่ใส่
พี่
ดูหน่อย
ตัวนี้ดิ
ซันตี้ใส่ให้ดู
พี่จ๋าอันนี้คือปักนะคะพี่ๆเห็นรายละเอียดไหมคะเนี่ยคือปักสวยมากนะของจริงสีดำแบบดำสนิทเลยเนี่ยเห็นไหม
ตัวนี้น่ารักอะตัวนี้โชว์ลูกค้าก่อนแขนโชว์
ไปรีดนะ พี่ต้องซักต้องรีดนะคะมันถึงจะสวย
ตัวนี้น่ารักมาก
อุ้ยตัวนี้น่ารักเดี๋ยวใส่ตัวนี้ดิ
ตึงตึงตึง
เธอใส่ตัวนี้ดิน่ารักดี
ตึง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 
มุกใส่ดิ
น่ารักไหมพี่เทศกาลคริสต์มาสก็จะแบบ น่ารักน่ารักนะคะ อืม
อืมกักสวยมาก
ไหนดูเธอนะคะ
สวย พี่ คุกกี้รันจ้า
แขนเป็นกรุย
วันนี้ลูกค้าที่ให้ส่งคนนั้นอะโทรมาอยู่
แขนก็แบบ
อุ้ยพี่ชอบพี่ชอบลายคริสต์มาสมันน่ารัก
แขนแบบกรุยกราย
ตัวนี้ก็คือแบบ ถัก
บางคนบอกว่าอะไรนะ
ถักทอจ้ะ
ไม่อยากขายเลยอะอยากเก็บ
เก็บไว้ใส่เองพี่จ๋า
มันน่ารัก
น่ารักจริงๆน่ารัก
โหตัวนี้แหละแพงมากเลยเปิดประมูลกันหลายพัน
โอ้ย
อันนี้เปิดประมูลกันได้หลายพัน
ใส่เลยดีกว่าไอตัวที่แพง
อย่างเงี้ย อย่างเธออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเล่นกันเขาประมูลนะพี่เป็นหลักพัน
ๆ ใส่ดิ
จริงๆ
ราคาเดิม ห้าพันเก้าร้อยพี่จ๋า
ถ้าพ่อค้าแม่ค้าที่เล่นงานเนี้ยรู้กันเนี่ย
เขาเรียกว่างานถัก
พี่ งานทองานถักงานทอเนี่ยทอทั้งตัวเนี่ยค่ะ
ทอเออ ทอเต็มพื้นหลับเต็มตื่น
เนี่ยแพงบางบางร้านประมูลกันหลายพันนะคะไลฟ์ใครที่ไลฟ์สดประมูลเปิดประมูลอ่ะจริงๆพี่คริสต์มาสเนี่ย
อุ้ยลุง
เนี่ยขายกันหลักร้อยต้นทุนอ่าประมาณห้าสิบเก้าบาทถึงหกสิบบาทแล้วกันเฉลี่ยให้แต่อย่างต่ำอ่ะเขาขายกันตัวละร้อยอยู่แล้วนะคะร้อยยืนพื้นร้อยยืนพื้นบางร้านร้อยห้า
สองร้อยร้อยเก้า
บางร้านได้สองร้อยแล้วแต่
แล้วแต่ตัวพี่ไอตัวอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้ขายสองร้อยนะ
ใช่ ไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้หลายร้อย
ต้องขายหลายร้อยนะคะ กับไอตัวเขียวอ่ะ
ไอตัวถักแต่ใครที่ประมูลเก่งๆอ่ะเขาก็อาจจะได้แบบ
พี่แม่เปิดพัดลมหน่อยดิ
เออทำไมพัดลมมันดับวะอ๋อตอน
หลักพัน
อ๋อ ตอนที่เราแคปไงอุ้ยกั๊กเนี่ยกั๊กคือคนถามเยอะมาก
อืม
อืม
นะคะ
กั๊กสวยนะคะ
อืม
นกปักนะคะน่ารักเนี่ย
น่ารักคุณพี่ เป็นแบบคอมีปกอะเนาะ
อันนี้น่ารัก
เอออันใส่
อันนี้เขาจะตามหากันหรอสนุปปี้ค่ะสนุปปี
อัพราคาได้เล้ยสนุปปี้ อุ้ยสวยจ้า
แดงสด สดกว่านี้ไม่มีแล้วจ้า
เนี่ยเขาเล่นกันเขาตามหากันเนี่ยพี่เห็นไหม
ใครจะซื้อเก็บขายเดือนหน้ารีบซื้อเพราะว่าราคามันชอบขึ้น
จริงๆเขาเริ่มขายกันแล้วเนาะ
อืมใน
อืม
พี่เขาเริ่มขายกันแล้วนะ
กลุ่มไงแม่
อุ้ยไอ้นี่หนังไงสสสแตนเชอร์ทิง
อะไรอะ ห้าพันเก้าคุณพี่ราคาเดิมนะเกรด A นะจ๊ะห้าพันเก้าจ้า พี่หนูมีของเยอะนะ
มี พี่แช่ ไอ้มุก
เออว่ะ
หนังค่ะพี่
เหมือนเลยเนาะ
หนังค่ะ
อุ้ยป้ายห้อยอ่ะ
อะไรเรียกไปโชว์ตัว
มีมี
ใส่เลยก็ได้
ป้ายห้อยจ้าโอ้ไดโนเสา
มี
จะได้
มี
ร์
แยกไม่ออก
story ไงหนัง
ใส่ให้ลูกค้าดูดิ
ใส่ ใส่ให้ลูกค้าด้วยลูกค้าจะได้แยกไม่ออก
เหมือน
โอ้โห
อ้าวน้องมุก
แค่ไหน
โอ้โห
สกรีนหน้าตัวเองลงไปทำไม
พี่
สวยนะคือสีสวยอ่ะ
มอมกี่
ไม่สิ
เหมือนไหมคะ
ใส่น่ารัก โจ๊กโจ๊กอะโจ๊กโจ๊ก
พี่เมฆพี่เมฆ
อืมอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลูกชายฉันน้องแมวป้ายห้อยน้องแมว
รับกระสอบ นี้มีกี่ตัวคะสี่สิบห้าโลพี่ร้อยตัวบวกลบ
ถ้ารับลูกนี้ก็ได้ทุกตัวตามที่โชว์เลยค่ะโชว์ให้ดูทุกตัว ลูกค้า ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่แล้วเป็นน้องแมวอย่างนี้น่ารักไหมพี่ ทาสแมวนะเห็นตัวนี้จะรีบ เอฟ แย่งกัน เอฟ เลยถ้าพี่เอาไปขายนะ เอ้ยดู อ้าวมีสองตัวเหรออ๋อคนละลาย
ปลาแฟด
คนละลายคนละลาย
พี่ดูดิน่ารักอ่ะ
รับค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณพี่ขอให้ขายดิบขายดีนะค
มาเลย
สวยมากเลยอ่ะ
ะ
ทักแชทเลยมันมาอีกแล้วน้อง
ลูกคุณมาก
อุ้ยสีชมพู
แมว น้องแมวของหนูเองนะคะ
มุกอ่ะไอ้นี่คริสต์มาสเวียดนาม โอ้เต็มเลย
อู้น่ารักนะ
อืมน่ารักมากอ่ะ
เออ
โอ้โหเนี่ยเธอทำราคาได้เลย
คริสต์มาสเวียดนาม แฟชั่นเวียดนาม
จริงๆลูกค้า
อืม
เนี่ยพี่ดู ของเราเป็นงานเกรด A นะจ๊ะพี่จ๋าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะ
ดูดูงานใกล้ๆค่ะเป็นไง
ต้องซักนะ
หรูหราไหมพี่หรูหราไหมสีขาวนี่หรูหราไหมดูป้ายยังห้อยอยู่เลย
หรูหราหมาเห่า
ดูค่ะความหรูหราของเขา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วหรูหราหมาเห่า เห่าจริง ต้นคริสต์มาสที่มาเป็นต้นเลย
สวยค่ะรับรอง
น้องเหมียวจ้าน้องเหมียวมาจ้า
ขายดี เดทค่ะ เดทให้คนก็ถามนะพี่นะ
งานสตาร์วอร์ด้วย
เดทคนก็ถามนะ ยังไม่มี
อืมมันต้องลุ้นอะ
อันนี้เป็น Star Wars พี่จ๋า
ทำราคาได้นะพี่
Star Wars ค่ะ
พวก Star Wars พวกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย
เฮ้ย
ของเด็ก
ของเด็กติดมาตัวหนึ่งแล้วคือ ลาย
ให้ลูกให้หลาน
แพงมากเลยอุ้ยขายได้นะของเด็กอ่ะ
แพงพี่ของเด็กหนูขายอยู่
ได้ของเด็กอะตัวละเป็นร้อยเหมือนกัน
เออ
ขายอยู่แปดพันไม่มีของ
ของเด็กกระสอบละแปดพันนะพี่นะบอกไว้ก่อน
อุ้ย
อุ้ย น้องกวางโอ้โห
สีนี้น่ารักมากเลย
ปักพลอยอีกแล้วอ่ะ
โคตรน่ารักเลย
อืมตัวนี้แหละ
ตัวทำราคา
สวยจึ้ง สวยจึ้ง
โชว์ไปดิโชว์ไปดิ
มันจะสวย
ต้องดูใกล้ๆ ถึงจะเห็นผ้า
มีสต็อกหลักร้อยกระสอบนะคะ ลูกค้าหลักร้อยกระสอบรีบสั่งเลย มีเยอะทุกอย่างเลยพี่ตอนนี้อะไรที่รีวิวเนี่ย
อุ้ยสวยอ่ะ
มาเป็นตัวเลยอ่ะ
โอ้
ตัวนี้น่ารักมากๆ
ย
พี่ของจริงคือสวยมาก ถ้าเอาไปรีดนะ ดูด้านหลังเป็นต้น
คริสต์มาส
เป็นต้น เป็นเขาเรียกต้นอะไร เนี่ย แล้วดูกระดุมเป็นรูปหัวใจด้วยนะพี่ กระดุมเป็นรูปหัวใจน่ารักมากเนี่ย มันจะมีตัวที่มันน่ารักน่ารักอ่ะ
จุกปุ๊กจิกปิ๊ก
ใช่ เขาจะอัพราคาได้
อุ๊ย
น่ารักจริง
มาเป็นตัวเลย
เดฟอ๋อกระดุม พี่
ราคา ห้าพันเก้า จ้าพี่จ๋า
พี่ดูตัวนี้ดิ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> น่ารักอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
อุ๊ยแลบลิ้นด้วยเหรอ
<laughs> น่ารัก ลายน่ารัก น่ารักนะคะ
ใครสารแน่เอาสติกเกอร์มาติด
อ้าวมันไม่ใช่ลายเขาเหรอ
สอง สิบสอง อุ๊ย นี่นกเพนกวินเหรอ น่ารักจัง ลูกค้าบอกถอดด้วย
วางค่ะ
ตัวเนี้ยถอด อ่ะพี่เจน ใส่แขวนให้หน่อยนะจ๊ะ ตัวนี้สวย
สวยรับแล้วนะ โอ้ย
ได
ได้ดูหนูรีวิวแป๊บนึง
้คุณพี่
เฮ้ยตัวนี้มีสองตัวเหรอ
หนังหนังหนัง เนี่ยหนังหนังได้สองตัวนะ
เออเห็นไหมแบรนด์ได้สองตัว นี่ สวยซึ่ง
หนังค่ะพี่
Strange อะไรนะ
ชอบที
อุ้ย forever
เรียกยาก พูดยาก
forever จ้า เสื้อตัวหนึ่งกางเกงยีนตัวหนึ่งพี่ไปถ่ายรูปเลิศๆเก๋ๆ
ถ่ายรูปที่ห้างเนี่ย
ในห้างได้เลยเนาะ
ไอคอนสยามไง เขาจัดไฟสวยอลังการงานสร้างแล้วตอนนี้
อืม
แต่ฉันชอบกวางอย่างนี้มากเลย
นี่มันแพงมากเลย
เนี่ย น่ารักนะคะ กวางเรนเดียร์
ใครซื้อเยอะๆห้าลูกสิบลูกขึ้นไปพี่ทักมานะ ได้ราคาน่ารัก ราคาส่งนะจ๊ะ
<laughs> มาเป็นตัวอย่างนี้เลยนะ
อืม
นี่เลย ตุ๊กตามาเป็นตัวอย่างนี้เลย
คือ คืออะไรวะ
เนี่ย มีกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่วิไลลักษณ์จ๋า
มีไซส์เล็ก มีไซส์ใหญ่นะคะ บางตัวอาจจะเป็นไซส์เด็กใส่ได้ด้วยนะคะติดมาอย่างเงี้ย
อืมเนี่ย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 น่ารัก
แต่อย่าไปซีเรียสนะลูกค้า
พี่หนูขายแพงนะเด็กอะ
คือเด็กก็แพงมากนะ
ของเด็กลูกละแปดพันไม่มีของด้วย ของหายากของเด็ก ติดมาพี่ก็ขายของเด็กไปเลยบางที
ขายได้แพงกว่าของผู้ให่ญ่
ใช
เขาใส่คู่กันอยู่แล้ว
อีก
ใช่บางทีแม่แม่เขาอาจจะซื้อให้ลูกเขาใส่อย่าง
แม่ลูก
ใช
เงี้ยมันขายได้นะคะ
่ใส่กับลูกเนาะ
มันไม่ใช่ของที่แบบขายไม่ได้นะ
จะมีใครให้พี่ดูขนาดหนูแล้ว
อุ้ย
อืมป้ายห้อยอีกแล้ว
ไม่มี
หรือว่ามันกินแล้วก็เสื้อพองออกกินอิ่ม
กินอิ่มไง พุง
ลุงซันต้า
พุงซันต้ากินอิ่มโอ้โหก็
ถ้าให้มุกใส่ก็คือไม่ต้อง
ก็ช่างคิดเนอะว่าเอาอะไรใส่เข้าไปให้มันพุงโตเนี่ยพี่
น่ารัก ถ้าให้มุกใส่คือไม่ต้องใช้นะ
ป้ายห้อยอยู่เลย
นี่เห็นไหม คริสต์มาสคริสต์มาส
คริสต์มาสหรือคริสมีดีจ๊ะ
อืม
เป็นไงเล่นเองรู้เอง
ตลอด
สวย
อู้ได้เยอะจังอ่ะ
อืม
ได้หมดเลยเหรอโอ้ฟ้าคำราม
เนี่ยพี่มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะโอ้พี่ได้ยินเสียงไหมหึ่มห้ามแล้วอะ
เหมือนปะ
เนี่ยก็ฉันบอกแล้วว่าฉันคุยแล้วแต่ฉัน ขายของก่อนอืม
ไลฟ์เสร็จก่อนเหรอ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
ให้ฉันถึงบ้านก่อนได้ไหมฝากบอกเขาหน่อยว่าอย่าเพิ่งทำ
อ๋อฝากบอก
ฉันขอได้แค่ครั้งเดียว
ก็ไม่ยอมบอกแต่แรกอะเนาะ
อืม บางตัวจะเป็นเดรสนะคะ
ใช่สิ
แต่แรกก็จบไปแล้ว
อืม
อืมแพทบอกช้า
อุ้ย อันนี้ก็คิดแบบคริสต์มาสไม่จำเป็นต้องเป็นสีเขียวแดง
โอ้พี่น่ารัก จริงๆคือคริสต์มาสไม่จำเป็นต้องเป็นเขียวแดงนะคะดำก็มีบางทีขาวก็มีชมพูก็มี จะมีทุกสีอะค่ะในหนึ่งกระสอบอะพี่หัวผ้าไปลุ้นเอานะจ๊ะ
พี่ดูดิ
ร้อนนะมีไฟ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้คือจมูกใช่ปะ แล้วคือมันเอาออกได้นะ เนี่ย เอาออกได้นะถ้าไม่ชอบ
พี่เอาไปติดเอา
ลายสายไฟมันชอบหลุดเลย
ทำไม่เป็น
ตรงสายไฟดำแดงมันชอบหลุดแล้วฉันก็
ดำแดงรู้จักดำแดงด้วยเหรอโอ้โหเรา
นี
โอ้
มันคือ
่
พี่ลายน่ารักมากเลยอะ
พนักงานขายเครื่องเสียงเจ้า
ใช่
วิทวะ
ดำแดงไม่ใช่ดำแดงนี่คือยุคพ่อฉันก็พูดนะสายดำสายแดง
รู้จัก ใช่
ส่งบอกว่าอายุ เยอะแล้วพี่
ฉันต่อไฟเองนะเว้ยสมัยก่อน
ดำแดง เหรอ
เอาดิต่อให้ดูดิวะ
โอ้ยอย่าเลย
สมัยนี้ไม่กล้าแล้วกลัว
อย่าเลยเจ๊
สมัยก่อนนี่ทำเองนะ ไฟไม่ติดไฟดับไฟอะไรโห โอ้ยดูลูกค้าน้องน้องมอมอนะคะ
งัว
อืม
กระสอบนี้เพื่อนในมุกเยอะ
น้อง
โอ้ยพี่น่ารัก
จริงคืนนี้
เด็ก
ไอเอมเรียกว่าอะไรแล้ว บัว
บัว
ไอเอมเรียกบัว เนี่ยน่ารักไหม
งัว รู้เลยคนบ้านนอกพี่งัว
แล้วพ่อไอเอ็มอะ พ่อไอเอ็มเรียกว่าอะไร
บัว
น่าจะเพี้ยนเพี้ยนเหมือนกันนะ
เออเอมรู้เลยเหมือนใครนะ
คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเลย
เข้ามาอ่ะเอามาให้ลูกค้าแคปเร็ว เดี๋ยวใครจะซื้อเยอะๆทักมาได้เลยจ้ะพี่จ๋าสต็อกของเองไม่ต้องรอพีรอแพรอะไรเลยพี่เอ้ยหนูพร้อมส่ง ไอตัวปักถักทอสองตัวมายัง เออ
เอาเธอเขียวไป
มาพี่มา
อาจ้าอุ้ย เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะทุกคน ใครจะรับกระสอบใหม่มุกลงเออ ใครจะรับกระสอบใหม่รับได้เลย เพราะรีวิวเราขายแล้วนะจ๊ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทซื้อเยอะๆทักมามีราคาพิเศษให้กระสอบเดียวก็คือราคาส่งแล้วนะคุณพี่ ใครซื้อเยอะๆลดเยอะอีกจ้า